สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ Google Meet นะคะ ลำดับแรกนะคะ ให้เราเปิดเว็บไซต์ google ดอท คอม ขึ้นมานะคะ จากนั้นทำการล็อกอินด้วย Gmail นะคะ ถ้าเราทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาดูตรงด้านขวามือจะเห็นเป็นบัญชีที่เราล็อกอินไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้มาดูที่จุด เก้า จุดนะคะ หรือว่าแอป Google นะคะ แล้วก็มาคำสั่งของ Meet นะคะ เว็บไซต์ของ Google Meet ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ มาดูตรงด้านล่างนะคะ จะเห็นการประชุมใหม่ หมายถึงการประชุมใหม่ หมายถึงการที่เราต้องต้องการจัด ประชุมเป็นผู้จัดประชุมค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ จะเห็นเป็นคำว่าป้อนรหัสหรือลิงก์นะคะ หมายถึงว่าคนอื่นจัดประชุม นะคะ แล้วก็ส่งลิงก์มาให้เรานะคะ หรือว่าเป็นรหัสค่ะ ยกตัวอย่างที่ เราจะต้องการเป็นผู้จัดประชุมนะคะ ให้กดการประชุมใหม่นะคะ หน้าต่างก็จะกดมานะคะ อันแรกก็จะเป็นการรับลิงก์การประชุมเพื่อแชร์นะคะ สองนะคะ เป็นการเริ่มประชุมทันทีนะคะ แล้วก็กดได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นไมโครโฟนนะคะ ก็จะขึ้นว่าอนุญาตใช้กล้องและไมโครโฟนนะคะ แล้วก็อนุญาตนะคะ บล็อกนะคะ ปิดได้เลยค่ะ ปิด นะคะ อันนี้จะเป็น เป็นเลือกที่จะปิดกล้องได้นะคะ หรือว่าเปิดกล้องแล้วก็ปิดเสียงกับเปิดเสียงนะคะ แล้วก็กด ถ้าเราต้องการเริ่มประชุมให้กดตรงนี้ได้เลยค่ะ เข้าร่วมเลยนะคะ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ พอแล้วคลิกแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแถบสองแถบให้เราด้านนี้นะคะ แถบแรกน่าจะเป็นผู้คนนะคะ หมายถึงว่าดูเราสามารถดูได้ว่า ว่าใครที่สามารถเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้นะคะ แล้วก็เข้าร่วมมากี่คนแล้วดูทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ ก็คือแชทนะคะ ถ้าเราต้องการชวนเพื่อนเข้าร่วมประชุมนะคะ ให้ให้คลิกตรงที่ว่าคำว่าเพิ่มบุคคลนะคะ แล้วก็จะ ขึ้นให้เราใส่อีเมลเพื่อนใส่ลงไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการส่งโค้ดหรือลิงก์นะคะ ให้เรามาดูด้านล่างตรงนี้นะคะ รายละเอียดการประชุมค่ะ ให้เราทำการคัดลอกโค้ดหรือลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการส่งให้เพื่อนทาง ไลน์ หรือทาง Message ได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ จะเป็นจุดสามจุดตรงนี้นะคะ หมายถึงว่าการตั้งค่านะคะ อันแรกก็คือการ การวางรูปแบบของหน้าจอนะคะ อันที่สองนะคะ การตั้งค่าให้เราแถบสีดำตรงนี้นะคะ ให้มันเต็มจอโดยที่ไม่มีไตเติลบาร์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็คือ ขึ้นข้อความตรงนี้นะคะ เวลาที่เราพูดคำบรรยายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการตั้งค่าตรงนี้นะคะ หมายถึงการตั้งค่าไมโครโฟน ลำโพง หรือวิดีโอนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ คือการที่นำเสนอ เป็นการนำเสนอนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ขึ้นหน้าต่างตรงนี้ได้เลยค่ะ อันแรกก็คือการนำเสนอแบบเต็มหน้าจอนะคะ อันที่สองจะเป็นแบบหน้าต่างนะคะ หรือว่าอันที่สามแบบเป็นแท็บโคมนะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเราประชุมเสร็จให้กดวางสายทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จการใช้งานของ Google Meet นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ